วันนี้เราพามาเที่ยว Amor Vintage นะคะ ก็เป็นแบรนด์นะคะ ร้านแบรนด์เนมมือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะบอกเลยว่าเขาแบ่งเป็นโซนๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็รวมแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นช็อป Chanel โดยเฉพาะนะคะ ก็วันนี้ก็มาเยี่ยมชมช็อป Chanel ระหว่างไปนะคะ คิวก็ค่อนข้างยาวนะคะ ก็เรียกได้ว่าทุกคนน่ะยังคงมีการสนใจเรื่องของ Chanel นะคะ พอเราอยู่หน้าร้านนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีของหายาก มีของที่แบบ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ผลิตออกมาเราก็จะได้เห็นในส่วนของอ่าบรรดาตุ้มหูนะคะ ที่ทำออกมาแบบเขาทองมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ แต่ก่อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีตุ้มหูที่เจาะนะ ส่วนใหญ่คนเนี่ยเอามาปล่อยเนี่ยก็จะเป็นตุ้มหูที่หนีบนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเจ็บละกัน ส่วนสร้อยคอนะคะ ค่อนข้างสวยมากของ Vintage ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูง เทียบเท่ากับราคาณปัจจุบันนะคะ คือถ้าใครอยากที่จะเข้าไปเพื่อซื้อของถูกเนี่ยก็คือไม่มีแน่นอน ก็จะเป็นของที่แพงราคาพรีเมียมนะคะ แล้วก็ราคาเท่ากับของใหม่นะ บางคนที่ชอบซื้อของใหม่นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเงินเนี่ยไปซื้อของใหม่เนี่ยน่าจะดีกว่านะคะ แต่โดยส่วนตัวเบนจะบอกเลยว่าของ Vintage อ่ะมันมีความสวยมากกว่าของใหม่นะ คือลองไปดูค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่นี่นะคะก็คือมีแบบหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังคาเวียร์ original นะคะ ซึ่งมีความแข็งแล้วก็สวยมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสร้อยนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะบอกเลยว่าสวยมากๆเลย แล้วก็มีแบบ คือจะเรียกว่ายังไงดีอะคือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าหูว้าวมาก แต่ก็ราคาก็ว้าวตามนะคะ ก็จะบอกเลยว่าการใส่ของ Vintage นะคะ ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยของ Vintage อ่ะมันมีความเป็นทอง ยี่สิบสี่ เค มากกว่านะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยทองเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างที่จะแบบเปลี่ยนสีง่ายนะ ถ้าเป็นของใหม่ๆ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะก็หรือเป็นรุ่น Vintage เนี่ยก็คือมีการที่แบบทองเนี่ยค่อนข้างอร่ามมากๆเลย แล้วก็มีความแบบพอใส่เข้าไปอยู่น่ะ เรารู้สึกว่ามันสวยนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของกระเป๋าที่หายากเนี่ยชมพูซากุระเนี่ยก็มีให้ดู แล้วก็เรื่องของหนังนะคะ ที่เป็นแบบหนังที่เลิกผลิตพวก exotic เนี่ยค่ะ ก็มีให้ดูนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะเบนชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือโลโก้ทองของเขาเนี่ยเปล่งประกายทุกใบเลยนะคะ แล้วใบเล็กใบน้อยอย่างใบเนี้ยก็อยู่ประมาณสัก สองแสน สามแสนนะจ๊ะ คือไม่ได้ถูกนะ ดังนั้นถ้าใครนะคะที่มองหางาน Vintage นะคะ แล้วก็อยากที่จะไปดูนะจะบอกเลยว่าละลานตามากนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าราคามันแพง แล้วแต่ข้อดีของเรานะคะ ถ้าเราอ่ะได้ไปซื้อก็คือว่าเราก็ได้ tax refund นะจ๊ะ แล้วกระเป๋าเขาเนี่ยจริงๆถามว่าจริงๆเข้าไปดูเนี่ยต้องการดูอะไร ต้องการดูว่าจริงๆกระเป๋าเนี่ยผ่านการสปาไหมเบนจะบอกเลยว่ากระเป๋าเนี่ยน่าจะผ่านการสปาแน่นอนนะคะ เพราะว่าใบเนี่ยคือเขาพยายามทำให้กระเป๋าเนี่ยสวยเท่าเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะ แต่มันสวยจริงๆนะ คือถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่าสวยนี่คือมันสวยจริงๆ สวยจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าซื้อมากๆเลย